สวัสดีแฟนๆ Channel แล้วก็ทักทายสหายสายปั่นกันอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กันใน Jurassic Kingdom อาณาจักรที่จะไปท่องทัวร์กันบนภูเขาไฟที่มีไดโนเสาร์อีกมากมายเลยนะฮะเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับผมกับทุนเพียงแค่หนึ่งร้อยห้าสิบที่จะมาทำคอนเทนต์เดิมกันนะครับหลักร้อยจะไปปั้นหลักพันนะฮะวันนี้ทางเบื้องบนหรือคุณเมียผมนั่นแหละนะครับผมอนุมัติมาให้แค่นี้หนึ่งร้อยห้าสิบน่ารักจัดเลยสองร้อยก็ไม่ได้ไม่เป็นไรครับผมสไตล์เราเดี๋ยวจะไปปั้นกันเหมือนเดิมครับผมแค่หนึ่งร้อยห้าสิบทำไมจะจัดให้ไม่ได้วะจัดไปเลยห้าสิบหมุนประชดเมียไปทีหนึ่งดูนะถ้าเกิดไม้แรกแตกเลยนี่โคตรเฮงเลยนะดูจากจับตัวนกไปแล้วหลายตัวอยู่เหมือนกันกับมีวายมาให้หนึ่งตัววายโผล่มาอีกสองตัวเฮ้ยอย่าบอกนะว่าหมุนแรกก็แตกเลย scatter มาแล้วสองตัวด้วยขออีกสองตัวจะได้เข้าฟรีกันไปยังไงเอาแจ็คพอตมาก่อนหมุนฟรีไม่ได้แล้วช่างมันครับผมเอามาก่อนเลยหนึ่งร้อยหกเยี่ยมมากตั้งแต่หมุนแรกแตกอืออย่างนี้แหละอนุมัติให้แค่นั้นเหรอจัดไปนี่คือเรื่องจริงเลยนะคุณผู้ชมผมไม่ได้ fake นะเขาอนุมัติมาแค่นั้นนะอืมจริงๆอยากจะเอามาตั้งใจไว้ก็สักสี่ห้าร้อยนะครับแต่มาอีกหนึ่งร้อยยี่สิบหกเอาแล้ววะสองไม้แรกก็ติดกันเลยอ่ะสามสี่ไม่มีโอเคนิ่งไปไม่เป็นไรแค่สองหมุนแรกแตกเลยนี่ก็ชื่นใจแค่ไหนแล้วอยากจะลืมเรื่องราววุ่นวายในชีวิตเฮ้ยโอ้โหหลังๆมาก็นิ่งเกินไปจบสิบหมุนตรงนี้เดี๋ยวต้องเพิ่มหน่อยแล้วโอเค วายมาเรื่อยๆมาจากตัวขอบสีทองๆนะครับโอ้โหเมื่อกี้วายสามตัวโผล่มาอีกสองตัวยังไงอะต้องซุปเปอร์แล้วมั้งจะไปเหลือขี้เหรอครับผมเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้าครับรอบนี้แตกหนักขึ้นมาหลักพันกันแล้วตอนแรกก็ว่าจะขึ้นไปสักสิบนะขึ้นยี่สิบเลยแล้วกันไปอีกสิบหมุนอุ๊ยโอเคอย่าลืมนะครับคุณผู้ชมคลิปทุกคลิปที่ผมเล่นนั้นผมก็เล่นเพียงเพื่อความบันเทิงส่วนตัวผมเองเท่านั้นไม่ได้แนะนำให้ทำตามนะครับเด็กที่มีอายุน้อยกว่าสิบแปดปีเนี่ยก็ควรได้รับคำแนะนำกันด้วยนะฮะก็ปล่อยให้เขาไหลไปฮะอาณาจักรนี้มันน่าท่องทัวร์เหลือเกินขอสายพันธุ์ T-Rex หน่อยมุมซ้ายล่างสามตัวขอบสีทองด้วยใช่ไหมไม่ใช่ขอบทองนี่หว่า สองพันหนึ่งร้อยสาม โอ้โหแตกหนักเข้าให้อ้าวแตกหนักก็มาครับอุ้ยสามตัว scatter เมื่อกี้ก็น่าจะจับสัญลักษณ์ตัวอื่นให้มันแตกหายไปหน่อยจะได้ไปลุ้น scatter ตัวที่สี่นะแต่มันดันปล่อยผ่านแห้งเลยแห้งเลยเอามาจะ ห้าพัน กันแล้วขอรางวัลหนักๆหน่อยสิมันแตกกันไปแล้วอีกสองร้อยเท่านั้นขึ้นมา ห้าพัน เรียบร้อยครับอันนี้ตามที่ผมตั้งใจไว้ก็ถึงแล้วนะฮะได้มาอีก สองพันสองร้อย ครับโอ้โหเมื่อกี้ สองพัน กว่าๆก่อนหน้านี้ก็อีก สองพัน กว่าๆอีกเฮ้ยแตกหนักสองทีติดเลยนี่หว่าโอ้ยอย่างนี้ก็ขึ้นสามสิบไปดิไป ไปเลย ใจใจแล้ว มันจะไม่ใจได้ยังไงอ่ะ มีตั้งเยอะขนาดนี้ เดี๋ยวตอนมีอยู่แค่หลักร้อยไม่ไม่กล้าห้าวขนาดนี้หรอกนะ <laughs> ทีเล็ก เออ ตัวเนี้ยรางวัลเยอะ ต้องอย่างนั้นสิวะ อยู่กันในคูณห้าด้วย หกร้อยเก้าสิบสาม ครับ แตกมารัวๆเลย ไอตัวเนี้ยไม่ต้องออกมาบ่อย แต่ถ้าเกิดออกมาเอามาเยอะๆ นกก็น้อย แต่ก็ดีกว่าไม่ได้ อย่างน้อยก็ให้ไหลไปเรื่อยๆ เผื่อจะไปจับตัวอื่น เออ มันต้องอย่างนั้นแหละ มีวายมาอีก เอาวายมาเยอะๆ โอ้ย รางวัลรวม หกพัน แล้วนี่หว่า ขอแจ็คพอตแตกหนักอีกสักทีสุดท้าย ไป ผมจะไปแล้ว เอาจริงๆชอบตั้งแต่นี่แล้วนะ สองหมุนแรกแล้วแตกเลย สองทีติด อันนี้แม่งเกิดขึ้นยากมากนะครับคุณผู้ชม แต่อย่างว่านะครับ เล่นในค่าย พี จี มันอะไรก็เหมือนจะง่ายไปหมดนะ ไม่ว่าเป็นแตกง่ายหรือแตกบ่อยหรือแตกหนักทุกอย่างง่ายไปหมดครับ จริงๆนะ เวลาผมเล่นเล่นค่าย พี จี มักจะได้แล้วมักจะเฮงอย่างเงี้ยทุกทีเลย ถ้าใครไม่เชื่อก็ย้อนไปดูคลิปเก่าๆได้หมดครับผม ผมนี่ไม่ได้โม้อยู่แล้วนะฮะ ใครที่ติดตามกันไว้ก็เขาก็รู้ดีกันอยู่แล้ว แล้วก็เป็นแตกที่สุดท้ายเรียบร้อยครับ ไม่ถึงขั้นซูเปอร์ไม่เป็นไร เมกะก็ยังดี หนึ่งพันสามร้อยหก นะครับผม โอเคครับ คุณผู้ชมครับ วันนี้ก็จบคลิปเพียงกันเท่านี้ เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ ก่อนจากลาก็ฝากกดไลค์คลิปนี้ก็ให้ด้วย แล้วก็กดติดตาม Subscribe กันให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม